อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับปิ๊กมาในช่วงสนทนาเจ้านี้เนาะข้าวนึ่งข้าวเหนียวที่ขึ้นชื่อก็ต้องข้าวเหนียวสันป่าตอง
เจ้า เจ้า
วันนี้เรามีงานกิจกรรมดีๆที่จะจัดขึ้นมาแนะนำให้คุณผู้ชมในวันนี้ครับ
เจ้าแม่นละเจ้าบรรยากาศในห้องทรงของเขาตอนนี้เนี่ยมีไปด้วยของดีของดังของเจ้าอำเภอสันป่าตอง
ครับ
มาจัดให้คุณผู้ชมได้ฮู้ได้หันกันวันนี้ ซึ่งในรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือในวันนี้นะเจ้าเขาก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดพิเศษสองท่านด้วยกันที่จะเข้ามาร่วมอู้จ๋าในประเด็นข้าวเหนียวสันป่าตองและ OTOP ของดีอำเภอสันป่าตองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอแนะนำท่านแรกเลยนะเจ้า คุณวาสนาบุญธรรมช่วยนายอำเภอสันป่าตองเจ้า
สวัสดีเจ้าวาสนาบุญธรรมช่วยในอำเภอสันป่าตอง
ท่านที่ ท่านที่สองนะเจ้า คุณเทียมทันปัญญาเจ้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงทาการเจ้า ประธานชมรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอสันป่าตอง สวัสดีทั้งสองท่านนะเจ้
สวัสดี
สวัสดี
า
ครับ
เจ้า
ต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้านี่ตีภาคเหนือตัวนะเจ้าข้าวเหนียวสันป่าตองหรือข้าวนึ่งสันป่าตองของดี
เจ้า
OTOP ของมันมีตีมาตีไปจะได้สำหรับการจัดงานที่เกิดขึ้นในปีนี้เจ้า
เจ้าก็คือเราได้ดูว่าเอกลักษณ์ของไอ้สันป่าตองเฮาเนี่ยเจ้าก็คือข้าวเหนียวเนาะที่มีมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักนะเจ้าแล้วก็แหมส่วนหนึ่งเรามี
เจ้า
OTOP ที่เป็นของดีของอ่าอำเภอสันป่าตองเฮานะเจ้าก็เลยได้พูดคุยปรึกษาหารือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่บอกว่าจะเป็นพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เจ้า
ครับ
นะเจ้าแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าแล้วก็ภาคเอกชนในพื้นที่ตัวเนาะว่าเน้นการมีส่วนร่วมเนาะ
เจ้า เจ้า
ว่าเราจะยะใดให้พี่น้องชาวบ้านของเราเนี่ยเจ้าได้มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าที่บอกมาก็คือข้าวเหนียวเป็นที่รู้จักแล้วก็สินค้า
เจ้า
OTOP อื่นๆที่เราเอามาแสดงในวันนี้นะเจ้า
เจ้านักแต่แต่เลยเจ้าคุณผู้ชมคือตีของขึ้นจือก็คือข้าวนึ่งเนาะบ้านเฮาก็คือข้าวนึ่งเนี่ยข้าว
อืม ครับ ข้าวนึ่ง
เจ้า
นึ่งตีว่าเหนียวเหนียวปั้นๆเนี่ยคุณผู้ชมนี่เอามาจัดนี่
ครับ อันนี้อันนี้นึ่งมาเมื่อเช้านี่ก็ครับ
ครับ
นี่
โอ
เจ้า
เอามาจัด้โชว์ในรายการเลยนี่คือของดีของขึ้นจือในอำเภอสันป่าตองแต่แต่แ
ครับ
เจ้า
ต่นอกเหนือจากข้าวนึ่งแล้วเนี่ยยังมีของอื่นๆแนะนำเพื่อได้ยิน
ครับ
เจ้า
ได้ฮู้ได้ได้ก็เจ้าว่ามีอะหยังพ่อง
เจ้าอยากจะแนะนำสินค้าแห่งตัวนึงนะเจ้าอันนี้คือเป็นที่สุดในการทำเนาะซึ่งทำยากจะทำจากมือก็คือตุ๊กตาของบ้านเชียงใหม่นะเจ้า
เจ้า เจ้า อ๋อตุ๊กต
อืม
ซึ่งทำเจ้าซึ่งทำส่งทั้งในและก็ต่างประเทศ
า โอ
อ๋อ
ทำแล้วก็ทำได้ทุกอย่างเลยนะเจ้าบอกว่า
้ เจ้า
จะเป็นตุ๊กตาละอ่อนน้อยแล้วก็
อืม
เป็นยังประเภทรามเกียรติ์อย่างยาแล้วก็มี
เจ้า
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาฮื้อ ฮื้อดูตัวนะเจ้าเป็น
ครับ
เจ้า
พันๆตัวเลยเจ้า
โอ้
อ๋
อันนี้คือ
อ
ทำจากมือ
เฮาเนี่ยทรงนอกตัว
เจ้า
อ๋อ เป็นตุ๊กตาที่เป็นโมเดลเจี้ยเลยที่มาตั้งโชว์อยู่หน้า
ค่ะ เจ้า
ทำ
ขณะนี้เลย
อันนี้คือ
มือ
ก็เจ้า
แค่บางส่วนนะ
ครับ
อ๋อ
เจ้า ตัวใหญ่ก็มีนะเจ้า
อืม
อันนี้คือทำมือทั้งหมดเลย
ทำมือทั้งหมดเลยเจ้า
ครับ
โป
ที่สันวตอง
ดโธ่อู
โดยคุณยุทธนาบุญประคองนะ
้
ครับ
เจ้า
เจ้
อ๋อ
เปิ้นเก่งนะเจ้า
า เจ้า อันนี้ก็คือแหมหนึ่งไฮไลท์ที่เขาก็อยากจะสนับสนุนเนาะ
เจ้า
เพราะว่าบ่ได้มีดีแค่เรื่องของข้าวอย่างเดียวก็ยังมีงานหัตถกรรมด้านอื่นๆตัวนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
ครับ
ถ้าอู้ถึงเรื่องงานข้าวเหนียวสันป่าตองและโอท็อปเนี่ยนะเจ้าของบ้านเฮาปี
เจ้า
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีเนี้ยมันมีการจัดงานไฮไลท์ไอหยังจัดขึ้นเมื่อใดตีไหน
เจ้า
เล่าให้ฟังหน่อยได้ก็
เจ้า
ครับ
เจ้า
ก็เฮาก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะ
อืม สิ้นเดือนนี้
ไกลละไกล
เจ้าใ
ครับ
ละอื
กล้ที่จะถึงเนี่ยค่ะ
มเจ้า
เจ้าก็จะจัดที่อ่าตลาดภูสุวรรณนะเจ้า ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับกาดงัวเนาะ
เจ้า
ถ้าคนบ้าน
อ๋
อ๋อ
เฮา
อเจ้า
ครับ
ซึ่งกาดกาดงัวนี่ก็จะรู้จักกันนะเจ้า
ครับ
เจ้า
เจ้า
แล้วกิจกรรมมีอย่างพ่องเดียวเชิญท่านนายกเนาะครับ
เจ้า
เจ้า
คือกิจกรรมก็จะมีในส่วนของการประกวดธิดาข้าวเหนียว
อ่า ข้า
นะครับ
อ๋อ
เจ้าไปได้ก็หา
<laughs> ได้ครับสวย
แล้วก็ในส่วนของการประกวดรำวงย้อนยุค
เจ้า เจ้
อืม
ครับประกวด
า
อืม
ส้มตำลีลา แล้ว
ดู
ประกวดธิดาจำแลงนะครับแล้วก็
ดอก
อ๋อ
ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นครับที่
ครับ
เจ้า
อืม
กิจกรรมในงานครับ
แต่กี้หันว่ามีประกวดอยู่สองอย่าง มีธิดาจำแลงกับอะหยังก็เจ้า
กับธิดาข้าวเหนียวครับ
เจ้า
แตกต่างกันจะได้เจ้าจำแลงนี่คือจำแลงแปลงกายลงมาอีก
อ๋อ
ครับ
หรือจะได้
ขอจำแรกก็อย่างที่เฮาฮู้ๆกันคือ
จ้ะ
อ๋อเป็นสาวสาว
คน ครับ สาวๆประเภทสอง
สาวสาวเพศทางเลือก
อ่
อย่างเงี้ยครับผมครับ
ครับ
า
ผม
เจ้า
นะเจ้าก็จะมีการชิงตำแหน่งกันตัว
อา
ครับผม
เจ้า
คือจะมีกิจกรรมใหญ่ๆเนี่ยคือนักขนาดเลยคุณสมบัติ
ครับ
เจ้า
ของคนที่สนใจจะเข้าประกวดแล้วเจ้า
ครับ
จะเป็นจะได้พอง
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอำเภอเพิ่มเติมแหมน้อยนะ
เจ้า
ครับ
เจ้า ก็จะเป็นน้องๆที่อยู่ถ้าเป็นธิดาข้าวเหนียวเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
ก็จะเฮาจะคัดเฟ้นน้องๆสาวงามที่เป็นลูกหลานคนสันป่าตองนะเจ้า
อ่
เพื่อ
อ๋อ
า
จะส่งเป็นตัวแทนของคนสันป่าตองไปชิงมงกุฎของนางสาวเจียงใหม่ปีนี้
โอ
อ๋อ
ตัวนะเจ้า
้เจ้า
ครับ
ปีนี้มีคนสนใจเยอะ
เจ้า กี่คนละหา
เจ้าน่าขนาดเลย มีประมาณสิบปลายเจ้า
โอ
เพราะว่า
ครับ
้
มีทั้งภาคเอกชนในพื้นที่ที่จะส่งเข้าประกวด แล้วก็
เจ้า
สำหรับน้องๆที่เป็นธิดาจำแลงเนี่ยเจ้า เป็นที่ครึกครื้นนะเจ้าเนาะ แล้วก็มีทางเว็บไซต์ทางอย่างต่างๆ
<laughs>
ที่เปิ้นได้มาฮื้อคะแนนน้องๆที่เข้าประกวดนะเจ้
เจ้า อื
ครับ
า
ม เจ้า ก็คือเปิดโอกาสตัว
เจ้า
ก็คือถ้าเป็นอ่าธิดาข้าวเหนียวเนี่ยก็คือแค่ในพื้นที่สันป่าตองต่ออันมันก็เจ้าแต่ว่าถ้าเป็นธิดาจำแลงเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ภายนอกได้ส่ง
เจ้าเจ้า ทั่วเจ้า
อืม
ส่งเข้าไปตัว
ครับ
โอ้การชิงตำแหน่ง
เจ้า ม่วนขนาดเจ้า
ครับ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอะไรไหมครับท่านนายกครับ
ก็คือในส่วนของกิจกรรมก็คงจะเป็นในเรื่องของการประกวดนะครับ
ครับ อ๋อ
พันธุ์ข้าวเหนียว
เจ้า
พันธุ์ข้าวเหนียว
นะครับ
อืม
และประกวดในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าวเหนียวนะครับ
อืม
เจ้า
แล้วเรายังมีในส่วนของนิทรรศการของท้องถิ่นทุกแห่งนะครับแล้วก็เรายังได้เชิญชวนครับหน่วยงานราชการที่นะครับนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไปให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ในอาชีพของตัวเก่าตัวครับ
อืม เจ้า อืม อุ้ยนี่ดีถือว่าดีเจ้า
ครับผม
เจ้า
แล้วตีเรื่องของผลิตภัณฑ์ตีมาจากข้าวเหนียวข้าวนึ่งสันป่าตองเนี่ยเจ้า มันสามารถเอาไปเนี่ยอะอย่างได้แหมเจ้า เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบแยกออกมา มีอะอย่างแหมของตีน่าสนใจ
เจ้า
คือเชิญนาย
เจิญเจิญนายกเลย
อ๋อครับในในส่
<laughs>
<laughs>
วนของข้าวเหนียวนะครับเราคงว่าทำได้หลายอย่างนะครับ
เจ้า
ครับ
ว่าจะเรื่องของเป็นขนมของหวานของคาว
อา
อา
ได้ทั้งหมดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือข้าวเหนียวสัมปะตองครับเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวที่กลิ่นลำครับ
เจ้า อ
หุง
อ๋อ
ืม
เม็ดน้อยกลิ่นลำนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อดีของข้าวเหนียวสัมปะตองครับซึ่งสามารถไปแปรรูปได้หลายอย่างครับในเรื่องขอืงผลิตภัณฑ์ของข้าวเหนียวครับผม
เจ้า เจ้า อ ม
อืม
เจ้า
ที่
ขอขอเพิ่มเติมหน่อยเดียวกับเจ้า
ครับ
พอดีเราจะมีแข่งขันทำอาหารที่ทำจากข้าวเหนียวตรงนี้
อ๋
อ๋อ
ตัวยโดยทุกตำบลจะเอาเข้ามาแข่งเจ้า
อ
ครับ
ทั้งคาวทั้งหวานต้องไปชมใน
เจ้า
อืม
งานเจ้า
อ๋อเมนูเด็ดเด็ดเมนูดังๆตีแปรสภาพจากข้าวเหนียวสันป่าตองตีเป็นข้าวนึ่งตีเขากินจิ้ม
อ๋อ
เจ้า
ข้าวเนี่ยบดายเนี่ยเอาไปแปลงเป็นเมนูอะอย่างพองในการแข่งขันตีถือได้ว่าเป็นแหมหนึ่งสีสันเลย
เจ้า เจ้าตอนนี้เราปิดไว้ก่อน
อืม
แต่ว่าถ้า
เออต้องปิดไว้
อ๋อเป็นความ
ถาม
ก่อนเป็น
ลับ
ถ้าถามใช่เป็นความลับต้องไปดูในงาน
ความลับ
แต่ว่าที่
เจ้า
ทำแล้วก็มีชื่อเสียงข้าวหลามเจ้า
อ๋
อ๋อ
แล้วของสัมปะตองจะลามนะเจ้า
อ
ครับ
แล้วก็
เจ้า
ทำใส่งาดำแล้วก็
มันหอมเนาะ
อื
อืม
ถั่วดำเพิ่มเข้าไปนะเจ้า
ม
ครับ
เจ้า โอ้สุดยอดแต่แต่เลยเจ้าคุณผู้ชมก็มีหลากหลายเมนูถ้าไข่ที่ไปร่วมงานในวันนั้นรับรองได้เลยว่าได้จิมฟรีแน่นอน
เจ้า
<laughs> ไปช่วยคณะกรรมการจิมเราไปช่วยอุดหนุนเกษตรกรของดีในพื้นที่นอกเหนือจากของที่วางอยู่ต้นหน้าเขาแล้วนะยังหันว่ามีเสื้อมีงานปักมีการกระเป๋าตัวเองกะเจ้า
เจ้า
เจ้า
อันนี้คือเป็นเป็นการที่ทำมาดัดแปลงให้มันทันสมัยนะเจ้ากับ
อืม
อ๋อ
ยุคปัจจุบันเวลาหิ้วไปการไปงานก่อนนี้โดยทำด้วยมือกับคนสันป่าตองแต่แต่นะเจ้า
เจ้า เจ้า
ครับ
จำหน่ายก็บ่แปลงเจ้า
อืม
เจ้าราคาย่อมเยาเข้าถึงได้
เจ้า
คนทุกเพศทุกวัยก็สวมใส่ยิบจับเอาไปใจได้ทุกโอกาสนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
กำนี้เจ้างานที่เฮาติจัดขึ้นเนี่ยมีกิจกรรมนักแต่แต่ไฮไลท์ก่อนนักกิจกรรมก็น่าสนใจ อู้ถึงการร่วมงานร่วมไม้ร่วมมือแน่นอนว่าคงไม่ใจหน่วยงานเดียวหรอกเตี่ยต้องมาจัดเจอี้เพราะงานเขาใหญ่ขนาดเลยอ่ะเจ้าเขาได้มีการร่วมไม้ร่วมมือกับองค์กรหรือว่าภาคีเครือข่ายอะไรอย่างจะได้พองเราให้ฟังหน่อยได้กับเจ้า
เจ้า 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 เจ้าก็ ได้บูรณาการกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เฮามีทั้งหมด
เจ้า
สิบสาม แห่งนะเจ้า
ดู
ครับ
แล้วก็มีส่วนราชการในพื้นที่ สี่สิบ กว่าหน่วยงาน
โอ
ก็จะมาออกบูธนิทรรศการที่ว่าเป็นอะหยังที่ของไฮไลท์ของหน่วยงานเปิ้ลนะเจ้า
้ เจ้า
แต่ที่ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวแน่นอนที่จะมา
เจ้า นี่คือไฮไลท์
อืม
เจ้าแล้วก็
เลยไฮไลท์สำคัญ
ครับ
แล้วก็สินค้า
เลย
OTOP อย่างตั้งหน้า อันนี้แค่เป็นส่วนน้อยนะ
เจ้า
น้ำ
อันนี้
เจ้าที่เอา
จิ้ม
ส่วนน้อยกะเจ้าอันนี้บอกครบกะ
มา เจ้า
ครับ
โอ้ตี
<laughs> มีนัก
โอ้
คนมานี่นี่คือบอกครบ
กว่านี้เจ้า
<chuckles>
แล้วลิจ้างจ้างเป็นตัวตัวนี่คือจะได้เจ้า
ยังบ่ครบเตื้อ
อันนี้ก็คือมีเหมือนกันเป็นเป็นงาน OTOP เหมือนกัน
เจ้า มีหมดเลยเจ้า
อืม
กะเจ้า
เจ้า
โอ้ งานแกะสลักที่สันป่าตองกะ
แกะสลักสันป่าตองนี่ก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะ
โอ
ครับ
เจ้า มีกลุ่มของบ้านกิ่วแลน้อยเจ้า
้ เจ้านี่จือดัง
อ๋อ
เจ้า
เลย เจ้า ก็จะมีการจัดงานถ้าใครชอบ งานไม้งานแกะสลักไปพองานนี้กันได้
เจ้า เจ้าไปได้เลยค่ะ
การันตีนะเจ้าว่าราคาย่อมเยาเข้าถึงได้
เจ้า ย่อมเยาเจ้า
<laughs> ไปอุดหนุนกันได้
เจ้า
นี่คืองานหัตถกรรมพื้นบ้านนะเจ้าคุณผู้ชม ไปอุดหนุนกันได้ของนี่ อันนี้เหมือนกับมาจัดบูธพร้อมจำหน่ายแล้วนะ
พร้อมจำหน่ายแล้ว
เจ้า
นี่ถ้าคุณผู้ชมทักมาในเพจ
<chuckles>
Facebook NBT นอเนี่ยจับจองกันได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะจองไว้เฮ้อสอบถามราคากันเข้ามาได้เหมือนกัน
เจ้า
ครับ
นะเจ้าเขาจะได้ช่วยกันสนับสนุนสินค้าที่เป็นของท้องถิ่นนะเจ้าเนาะก็เป็นแหมหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันทุกๆด้านเลยเจ้ากำนี้ถ้าใครจะเตียวตางไปแอลแน่นอนแล้วกะรถนักเนาะ
เนาะ
อ่าคนนัก
เจ้า
การจราจร
คนหลายการจราจรตีจอดรถจะเป็นจะได้ห้องน้ำห้องถ่าเหรอกุ้มกอเพราะว่าของกินนักอะ
แม่นครับ
เพื่อกินแล้วกินแล้วเอาออกเลยอะเอ๊ะสะดวกก็หาต้องไปจะได้มีการจัดโซนอะไรอย่างจะได้พองภายในงานเจ้า
เจ้า เจ้าเรา เราต้องบอกว่าสถานที่จัดงานเราเนี่ยเจ้า สามารถรองรับ เพราะมันมีกาดงัวอยู่ตรงข้ามนะเจ้า
เจ้า
อืม
สามารถรองรับรถที่มาจอดได้บ่ต่ำกว่า ห้าร้อย คันนะ
โอ
ครับ
เจ้า แล้วก็
้
เราสะ เรามี เอ่อ ภาคีเครือข่ายในการอำนวยความสะดวก
เจ้า
ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้งเจ้าที่ตำรวจ อาสาเนาะเจ้า
อืม
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราตัวเนาะเจ้านายก
ครับ
ครับ
เจ้า
จะเสริมท่านนายอำเภอนะว่าพื้นที่ที่เราจัดงานเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางครับ
ได้เลยเจ้า เจ้า
มีห้องน้ำมีอย่างก็รองรับผู้ที่จะ
อ๋อ
อืม
มาร่วมงานได้อย่างดีครับ
ไปเตอน่ะ
ครับ
ครับ
ขอฮื้อไป
ครับ
มันก็
<chuckles>
ครับ
ขอฮื้อไปไปสัมผัสกับแผมหนึ่งบรรยากาศนะเจ้าเนาะเพราะว่าคงแบบใจแค่เรื่องของการเปลี่ยนบรรยากาศการแอลหรือว่าไปพอสีสันการป่ระกวดแต่สิ่งหนึ่งนั่นคือเขาไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจใน
ใช
อืม
เจ้
พื้นที่อันนี้
แม่น
า
ถือได้ว่าเป็นนโยบายที่สำคัญของทางรัฐบาลตัวที่
ครับ
เจ้า
เปิ่นเล็งเห็นความสำคัญในการจัดทุกกิจกรรมตัวนะเจ้าจะได้มีเม็ดเงินขับเคลื่อนในชุมชนของเฮาตัวบัดเดี๋ยวนี้มีอะหยังตีรู้สึกว่าอืมมันขาดแถมน้อย
เจ้า ค่ะ
กังวลใจเอ๊ยยังมาได้เต็มตีเตือไออย่างอี้ก็เจ้า
อื ม ก็บ่ได้มีหยังกังวลใจนะเจ้า
อ่ามีความพร้อม
เพราะว่า เรามีการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กช่วยกันทำงานเจ้า
เจ้า
แล้วก็มีเอกชนมาสนับสนุนเจ้า
เจ้า
ก็คิดว่าปีนี้จะต้องยิ่งใหญ่เจ้า
เจ้าอืม
คือเป็นที่รู้จักสันป่าตอง
อืม
เจ้า
ทั้งประเทศ แล้วก็ จะได้มาแอ่วแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเฮาซึ่ง
ครับ
เฮาเติมไปน้อยนะเจ้าว่าเฮามีนักอย่างโบราณสถานเวียงท่าการที่
เจ้า
นายกเป็นนายกอยู่นะเจ้าเป็นโบราณสถานที่สำคัญแล้วก็
อืม
มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายอยากจะให้ไปแอ่ว
เจ้า
เจ้าเป็น
ครับ
อืม
เป็นวิถีชีวิตชุมชนบ้านเฮานะเจ้า
เจ้า
ถึงเฮาจะอยู่ใกล้เมืองบ่ไกลแต่ก็ถ้าเฮาได้ไปแอ่วแล้วจะมีความประทับใจในน้ำใจไมตรีคนสันป่าตองตัวเจ้า
เจ้าไฮไลท์ในพื้นที่ของนายก
อืม ครับ
ครับ
แล้วเจ้า มีอย่างที่น่าสนใจ
ครับ เดี๋ยวเสริมเสริมท่านนายอำเภอนะครับ
เจ้า
คืออำเภอสันป่าตองมีแหล่งท่องเที่ยวที่นักครับ มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานแกะสลักศูนย์ตุ๊กตา
เจ้า เจ้า
แล้วก็สินค้า OTOP นะครับ
ครับ
อยากจะให้ทางพี่น้องประชาชนหรือนักท่องเที่ยว มันจะผ่านสันป่าตองมาอย่างเดียวคือแวะสันป่าตองแล้ว
อ๋อ
เจ้า
ท่านจะรู้ว่าในอำเภอสันป่าตองนั้นมีของดีจัดนักหลายอย่างที่สามารถ
ครับ อืม
เจ้า
ที่พี่น้องประชาชนไปเยี่ยมไปชม
เจ้า
ได้ครับผม
ครับ
คือเวลาในรายการเนี่ยคุณผู้ชมจะบอกของดีของสันป่าตองนะบอกกุ้มอะบ่หมด
บะมด <chuckles> ครับ
พอข้อมูลได้ตังใดเจ้า
ครับ
อ๋อเจ้าเฮาได้เฮาได้ประชาสัมพันธ์สามารถดูช่องทางที่
อ่า
Facebook ของอำเภอที่ทำการปกครองอำเภอสันป่าตองนะเจ้าแล้วก็เฮาผ่านทุกช่องทางทั้งมีกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรอย่างเจ้าแล้วก็
เจ้า อืม เจ้า
เฮาเน้นการประชาสัมพันธ์ไปทุกสื่อเลยตัว
อืม
เจ้านี่คุณผู้ชมขึ้นอยู่บนหน้าจอหน้าคณะนี้แล้วนะเจ้า
เจ้า
Facebook ที่ทำการปกครองอำเภอสันป่าตอง พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลย อยากจะฮู้ว่า เอ๊ะกำหนดการเปิ้นมีอะหยังจะได้ไฮไลท์ของดีของดังของเด็ดเปิ้นมีอะหยังพ่อง
เจ้า
รวมถึงติดต่อสอบถามในการเข้าไปซื้อสินค้า OTOP สนับสนุนสินค้าของชุมชนสันป่าตองก็ได้ตัวเช่นเดียวกัน
เจ้า
สอบถามได้เลยผ่านเพจนี้ได้เลยนะเจ้านอในอำเภอเจ้า
เจ้าเจ้าได้เลยเจ้า
โอ้โหสุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสองท่านเจ้าได้ฝากเจิญ
ครับ
เจ้า
เชิญจวนครับ
จวน ห่วมแอลงานข้าวเหนียวสันป่าตองและ OTOP ของดีอำเภอสันป่าตองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นายก
เจ้าเจิญตั้งด้านในอำเภอก่อนก็ได้เจ้า
อ๋อเจ้าขอบคุณเจ้าก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะเจ้าวันที่
ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้นะเจ้าไปแอ่วงานสันป่าตองเราจะอำนวยความสะดวกทุกท่านทั้งในเรื่องความปลอดภัยสินค้าที่จำหน่ายในงานในราคาย่อมเยาเจ้ารับรองว่าจะบ่ผิดหวังนะเจ้า
เจ้าทางด้านของนายกเจ้า
ครับ ท่านนายกเลยครับ
ครับ อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ส่วนของการจัดงานเขาจะจัดการตอนกลางคืนนะครับ แต่ถ้าท่านไปตอนกลางวันท่านสามารถ
เจ้า
เจ้า
ไปแอ่วนะครับ ในแหล่งเรียนรู้หรือแหล่งโบราณสถานหรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ของอำเภอสันป่าตองนะครับ แล้วเมื่อแลงค่อยเข้าไปดูงานข้าวเหนียวสันป่าตองนะครับ
เจ้า
อืม
เจ้า
ซึ่งจะมีนิทรรศการและแหล่งเรียนรู้หลายๆอย่างอยู่ที่ในงานครับผม
เจ้า
เชิญชวนทุกท่านครับ
อ๋อ
ก็เป็นสันป่าตองต้องอู้เสียงสายต้อย
เออเจ้า <laughs> เพิ่มเพิ่ม
สันป่าตอง ครับ
สันป่าตองสายใต้ได้
หน่อยได้ก็เจ้าแต่กี้ลืมบอก
ครับ
เจ้า
เวลา
เจ้า
ตั้งแต่เก้าโมงนะเจ้าจนถึงเที่ยงคืนนะ
โอ
เจ้า
เจ้า
้
ตึงหกวันเลยเจ้า
ครับ
ยาวหกวันเก้าโมงถึงเที่ยงคืน เอ้าคุณผู้ชม
เจ้า
ไปแอวกันเนาะ
จุใจอย่างแน่นอน
ครับ
ไปแอลเปลี่ยนบรรยากาศกันพอง อุ้ยข้าเจ้าชอบขนาดเลยวันนี้ชาเขาอลังการขนาด
เนาะ
ขอบคุณทางด้านของอันอำเภอสันป่าตองตวยนะเจ้าที่เข้ามาห่วมอู้จ๋าในรายการของเขาในวันนี้ รวมถึงท่านนายกตวยนะเจ้าขอบคุณนะเจ้
ขอบคุณเจ้านัท
ขอบ
า
ครับ
คุณเจ้
ครับขอบคุณครับ
ครับ
า
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราย่างกันสักกามเดี๋ยวปิ๊กมาในช่วงดีๆของรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ